นักข่าวพลเมืองรายงานเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site กับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากพายุวิภาเนี่ยนะคะ รายงานมาจากทั้งน่านพะเยาเชียงรายเชียงใหม่ แล้วก็4จังหวัดเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่เราต้องจับตาเพราะผลกระทบมันหนัก ที่น่านวันนี้คนจับตากันเยอะนะคะ ที่น่านน้ำในแม่น้ำน่านเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ เป็นสีขุ่นแดงตั้งแต่ช่วงบ่าย เมื่อวันที่ 22 จนถึงเช้าวันนี้เที่ยงวันนี้ยังเป็นขุ่นแดงอยู่เลยดิฉันเช็คข้อมูลล่าสุด ส่งผลให้ลำน้ำและน้ำสาขาล้นตลิ่งในหลายจุดนะคะ คุณณัฐประคันเข็มขาวนักข่าวพลเมืองจังหวัดน่าน รายงานเข้ามาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ จากพื้นที่อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านค่ะ จุดนั้นน้ำเอ่อแล้วเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา จนถึงตอนนี้แม้ว่าจะลดระดับลงไปบ้างแต่เล็กน้อย ยังคงต้องเฝ้าระวังในพื้นที่ ติดตามรายงานจากคุณณัฐประคันเข็มขาวนักข่าวพลเมืองจังหวัดน่านค่ะ
ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่ ตะฝั่งน้ำน่านบ้านฟ้อนอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนะครับวันนี้ก็จะเป็นรายงานสถานการณ์น้ำท่วมนะครับก็เนื่องจาก พายุวิภาครับฝนตกตั้งแต่เจ้ามืดของวันที่22ครับจนมาถึง เจ้ามืดของวันที่23ครับน้ำ ก็ได้ล้นตลิ่งครับแล้วก็ท่วมบ้านปอน ตำบลปอนอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านซึ่งพื้นที่ที่นี่นะครับเป็นพื้นที่ราบลุ่มแรกของจังหวัดน่านนะครับที่น้ำน่านนะครับไหลผ่านนะครับก็น้ำเริ่ม เข้าบ้านประมาณสักประมาณตี 4ครับตี 4 ครึ่งครับตี 4 ครึ่งนะครับก็เริ่มเข้าบ้านนะครับแล้วก็ ต่อมาคือทางชุมชนก็ได้มีการหนุน ไซเรนนะครับเพื่อจะแจ้งเตือนภัยคือเจ้าบ้าน ในบ้านปอนหมู่6นี่ครับแล้วก็โซนในละแวกใกล้เคียงนะครับผู้ทับผู้ถึงว่าตอนนี้น้ำมัน ล้นตะฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในทั้งคืนนะครับก็จะมี เจ้าบ้านนะครับที่เป็นคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ คอยที่จะเช็คระดับน้ำอยู่ตลอดเวลาครับเพื่อที่จะ รายงานแล้วก็แจ้งเตือนคือทางอำเภอหรือว่าทางส่วนกลางแล้วก็ทางหมู่พี่น้องนะครับที่อยู่ทางน่านสายใต้ทั้งหลาย สถานการณ์ตอนนี้ก็คือ เข้าสู่ภาวะปกติแหละครับแล้วก็เจ้าบ้านก็กำลังช่วยกันล่างบ้านครับล่างที่โป่งออกครับ ส่วนที่จะได้รับผลกระทบก็จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่2หมู่บ้านคือบ้านปอนหมู่6ตำบลปอนอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนะครับโซนทางฝั่งก็จะเป็นโซนของโรงเรียนบ้านปอนนะครับ ด้านทาง ผมนี่นะครับ โรงเรียนบ้านปอนก็จะได้รับผลกระทบหนักพอสมควรครับส่วน ที่น้ำมันท่วมตรงนี้นะครับก็เกิดจากปริมาณน้ำฝนครับที่มันสูงพอสมควรในบริเวณพื้นที่ของต้นน้ำทั้งหลายครับ พอปริมาณน้ำฝน ที่มันตก ถึง190มิลลิลิตรนะครับมันเลยสูงกว่า น้ำมวลน้ำจากมหาศาลไหลลงมาในที่นี้ครับจะได้ก็เตือนภัยตั้งสายใต้นะครับน่านใต้ทั้งหลายจะได้ก็ดูแลระมัดระวังตัวเองให้ดีๆครับก็เก็บของยังได้ก็เก็บของไปแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเรารักษาชีวิตนะครับจบการรายงาน ข่าวบินไปอีครับขอบคุณมากครับ
จนถึงเวลานี้ยังคงต้องติดตามสถานการณ์กันต่อเนื่องนะครับในหลาย ๆ พื้นที่คุณผู้ชมที่รับชมรายการอยู่ร่วมกันเป็นนักข่าวพลเมืองได้ในการเฝ้าระวังเตือนภัยนะครับแจ้งความช่วยเหลือแล้วก็ร่วมรายงานสถานการณ์จากพิกัดบ้านของคุณผู้ชมนะครับง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์ C-Site ไทย PBS นะครับทุกการสื่อสารก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการนำเสนอเนื้อหาร่วมกันทางหน้าจอแล้วก็ออนไลน์ของไทย PBS นะครับเพียงแค่คุณผู้ชมสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในเวลานี้นะครับต้องบอกว่าหลายพิกัดตอนนี้ต้องจับตาสถานการณ์น้ำกันอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่ายังคงมีฝนตกลงมาเพิ่มอีกนะครับอีกหมุดหนึ่งเนี่ยอยู่ในพื้นที่จังหวัดน่านครับคุณนพดลสุดสมนะครับนักข่าวพลเมืองรายงานมาจากอำเภอบ้านหลวงฝนเนี่ยตกต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนนี้นานต่อเนื่องกัน 24 ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับที่นั่นก็ส่งผลทำให้ชุมชนตำบลบ้านพีตำบลป่าคาหลวงตำบลบ้านฟ้าแล้วก็ตำบลสวดเนี่ยตอนนี้มีน้ำท่วมขังจากน้ำที่มันเอ่อล้นตลิ่งนะครับและชาวบ้านเขากำลังเร่งเก็บของขึ้นที่สูงเพื่อที่จะรับมือกับระดับน้ำที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับส่วนที่บ้านน่านมั่นคงครับหมู่ที่ 7 ตำบลป่าแลวหลวงนะครับอำเภอสันติสุขจังหวัดน่านคุณวุฒิชัยโลนันครับครูโรงเรียนป่าแลวหลวงวิทยาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าฝนเนี่ยตกโปรยๆอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนนานกว่า 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันครับชาวบ้านได้รับข้อความแจ้งเตือนของปภ.ผ่าน SMS นะครับบอกว่า มีการแจ้งเตือนน้ำท่วมดินโคลนถล่มครับแล้วก็แจ้งเตือนฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดน่านต่อเนื่องขอให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มในวันที่ 22 ถึง 23 กรกฎาคมนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วก็ที่ลาดเชิงเขาของตำบลยอดอำเภอสองแควตำบลบ่อเกลือเหนือตำบลดงพญาอำเภอบ่อเกลือตำบลสกาดตำบลภูคาอำเภอปัวนะครับและตำบลพญาแก้วอำเภอเชียงกลางตำบลห้วยโกนอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับก็ขอให้พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยประชาชนที่อาศัยอยู่ยกของขึ้นที่สูงนะครับแล้วก็ดูแลกลุ่มที่เปราะบางด้วย และควรจะต้องติดตามข้อมูลข่าวสารของทางราชการอย่างใกล้ชิดนะครับ
ล่าสุดค่ะคุณวุฒิชัยโลนันคุณครูจากโรงเรียน ป่าแล้วหลวงวิทยานะคะรายงานมาเพิ่มเติมค่ะคุณผู้ชมบอกว่าระดับน้ำในพื้นที่การเกษตรฝั่งตะวันตกของพื้นที่ อำเภอสันติสุขเนี่ยนะคะในจุดนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้น้ำท่วมเต็มพื้นที่เกษตร 100% เลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าน้ำเริ่มลดระดับลงบริเวณเส้นทางถนนน่านสันติสุขปัว จุดที่อยู่บริเวณห้วยลากปืนมีน้ำท่วมผิวการจราจรแต่น้ำก็เริ่มลดระดับลงเช่นเดียวกันนะคะการสัญจรตรงนั้นยังทำได้แต่ประเด็นคือในพื้นที่ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์ฝนคืนนี้ค่ะถ้าฝนมาหนักมันก็อาจจะกลับมาท่วมอีกนะคะดังนั้นคุณผู้ชมในพื้นที่อาจจะต้องมีการติดตามสถานการณ์ฟ้าฝนอย่างใกล้ชิดเช็คเส้นทางก่อนออกเดินทางค่ะขยับไปดูอีกจุดหนึ่งในพื้นที่จังหวัดตากนะคะรายงานจากคุณชวลิตวิกุลชัยกิจค่ะ คุณชวลิตรายงานว่าลำห้วยแม่สอดเริ่มน่ากังวลแล้วนะคะที่จังหวัดตากหลังจากที่ฝนตกหนักต่อเนื่องตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา ระดับน้ำในลำห้วยไหลผ่านเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดค่ะแล้วเพิ่มสูงอย่างรวดเร็วบริเวณสามแยกหน้าสำนักงานเทศบาลถนนสายเอเชียมีน้ำท่วมขังเป็นระยะระยะนะคะน้ำลดระดับลงแล้วณชั่วโมงนี้ที่เรากำลังออกรายการแต่ในพื้นที่ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์ฝนอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันค่ะ
นะครับไทย PBS ตอนนี้ร่วมกันฝ่าวิกฤตพายุวิภาน้ำท่วมภาคเหนือนะครับใน 3 จังหวัดก็คือน่านเชียงรายพะเยาผู้ชมเกาะติดข่าวสถานการณ์น้ำท่วมนะครับแล้วก็แจ้งพื้นที่เสี่ยงขอความช่วยเหลือรายการสดทุกความเคลื่อนไหวนะครับตลอดทั้งวันทุกช่องทางของไทย PBS นะครับก็วางแผนรับมือกันอย่างทันท่วงทีแล้วก็เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันด้วยสามารถที่จะแจ้งสถานการณ์รวมไปถึงการขอความช่วยเหลือนะครับคุณผู้ชมที่อยู่พื้นที่ประสบภัยนะครับสามารถที่จะขอความช่วยเหลือมาได้ที่รายการสถานีประชาชนไทย PBS ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 027902111 นะครับหรือว่า Line ID @ร้องทุกข์ไทย PBS นะครับหรือจะโทรศัพท์ไปที่สายด่วนปภ. 1784 ทั่วประเทศตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ